นี้ มาเที่ยวตลาดไทนะครับผม มาสายหน่อยก็แบ่งกันจ่ายตลาดกับแฟนนะครับ แฟนซื้อผักผมซื้อเนื้อสด นะครับพวกปลานะครับปลาช่อน ปลาคัง กบนะครับ แล้วก็ พวกหมูเนื้อนะครับโซนนี้ก็จะเป็นหมูเนื้อนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนผักนะครับ ที่นี่ตลาดไทนะครับ เราจ่ายตลาดเองเลือกเองในทุกๆวัน รับประกันความสดใหม่นะครับผม ไก่ย่างโคราช Watt Laksi นะครับ อยู่ แจ้งวัฒนะซอย10นะครับซอยเดียวกับสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ เราขายมา เราย้ายมาขายที่บ้านเราเองนะครับ ประมาณปีนี้เข้าปีที่5นะครับ แต่ว่าร้านยังอยู่ที่เดิมนะครับ ขยับมาอยู่หลังตึกเดิมนะครับ แต่ว่าที่จอดรถเดิมสะดวกกว่าเก่าก็คืออยู่ตรงข้ามที่จอดรถเลยนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ ปักหมุดพิมพ์ไก่ย่างโคราช Watt Laksi ปักหมุดมาได้เลยนะครับ การเดินทางก็โดยรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าก็ มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สายสีชมพูก็จะเป็นลงสถานี NT นะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักสี่นะครับ สถานี สีชมพูก็อยู่ห่างจากร้าน 400 เมตรนะครับ จะเดินมาหรือนั่งวินมาก็ได้นะครับ ประมาณ 15 บาทนะครับ แล้วก็สายสี แดงนะครับ อยู่ สถานีหลักสี่ไอทีสแควร์นะครับ ตรงข้าม Watt Laksi ก็เดินทะลุวัดมาได้ครับ อยู่ซอย แจ้งวัฒนะซอย10แยก2เดินทะลุวัดมาได้ครับ ห่างจากร้าน 400 เมตรเหมือนกันนะครับผม ครับก็ นั่งวินมาก็ได้นะครับ ประมาณ 15-20 บาทนะครับผม ของพี่เหรอ เดี๋ยววางก่อนก็ได้เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววางเดี๋ยวพี่จัดเองวางเลย วางมันนี้ก่อน โอ้มะนาวอ่ะ เดี๋ยววางก่อนนะพี่จัดนี่วางนี้ก็ได้วางพื้นนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะ วาง ทางนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวพี่จัดเอง วัตถุดิบสดๆใหม่ๆนะครับเราจ่ายตลาดเองเลือกเองในทุกๆวันนะครับทางร้านมีอาหารไทยอีสานกว่า300เมนูนะครับ เสิร์ฟทุกเมนูส่งทุกเมนูนะครับผม พิมพ์ไก่ย่างโคราชถนนแจ้งวัฒนะนะครับสั่งได้ทุกแอปนะครับทานที่ร้านห่อกลับบ้านส่งถึงบ้านมารับเองที่ร้าน ทานที่ร้านจองโต๊ะสั่งอาหารล่วงหน้านะครับ 029821688 0815858327 นะครับ ทางร้านมีโซนห้องแอร์ชั้น 1 ชั้น 2 โซน open air ชั้น 2 ไว้บริการคุณลูกค้านะครับผม ตัวนี้เรากลับมาขายที่ บ้านเราเองนะครับ อยู่หลังตึกเดิมนะครับอยู่ซอยเดิมที่เดิมที่จอดรถเดิมนะครับที่เดิมนะครับที่บ้านตรงข้ามที่จอดรถเดิมเลยนะครับผมไก่ย่างโคราช Laksi 2539ยินดีให้บริการทุกช่องทางนะครับผม ครับผมขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนไว้วางใจไก่ย่างโคราช Laksi ตลอดนะครับขอบคุณครับ จัดของครับยังไม่เรียบร้อยครับ โอเคไหมเรียบร้อยเนาะ โอเคปะ